สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอต้มปลาข่อพี่น้องเอ้ย ได้ปลาข่อมาแต่ไฮ่แต่นาพุ้นละ ก็สิมีส้มป่อนแล้วก็สมุนไพรนะครับ ที่สิเอาไว้คั่ว อันดับแรกก็ดังไฟก่อนพี่น้อง เฮียเต้เต้ดังไฟเสร็จแล้วก็เอาสมุนไพรมาคั่ว คั่วเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเทน้ำลงไป ใส่เกลือลงไปพี่น้อง รอน้ำเดือดจักหน่อยแล้วก็เทสมุนไพรลง ก็สิมีบักพริก ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียมนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงน้ำด้วยรสดี ผงนัว น้ำปลา รอน้ำเดือดแล้วก็เอาปลาเทลงไป
ใหญ่มาต้มกิน โอฮะ โอฮะ โอ
สิ่งที่ขาดบ่ได้สำหรับเมนูต้มนั่นก็คือสมุนไพร เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อนให้น้ำมันเดือดนะครับพี่น้อง ได้ที่แล้วเปิดฝาหม้อขึ้นมาฟดเบะๆๆๆเลยพี่น้อง น้ำเขียวลึกๆพี่น้องเอ้ย ตามด้วยน้ำปลาร้าแม่เลียนนะครับ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเด้อจังหวะนี้ ใส่ลูกโดดลงไปพี่น้อง ทีเด็ดของเฮามื้อนี้คือส้มป่อยพี่น้องเอ้ย ใส่ส้มป่อยลงไปเพื่อความกลมกล่อมของต้มปลาข่อมื้อนี้นะ คนๆๆจักหน่อยให้ส้มป่อยมันแตกกระจายทั่วทั้งหม้อนะครับพี่น้อง โรยใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอม แต่ว่าความส้มยังบ่สะใจ เฮียก็เลยบีบมะนาวลงไปอีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง ตามด้วยผักหอมโรยหน้าแล้วก็กลบด้วยมะพริกผงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานพี่น้องเอ้ย โอ้ย หน้าตาน่ากินขนาดพี่น้อง ควันตวดๆอยู่ ไข่ปลาก็มีพี่น้อง เสร็จแล้วก็นำมาใส่ถาดที่เฮาจัดไว้ เทลงไปด้วยลีลาของไอ้ตูตูนะครับ อ้ายค่อยๆเทเด้อ บุ้ย ลีลาการเทน่ากินขนาด ถ้าบ่ได้ตูตูมาเทให้บ่น่ากินขนาดนี้เด้อ ควันตวดๆพี่น้อง สดฮ้อนๆ บรรยากาศฝนรินพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านอีสานบ้านเฮานะครับ ต้มปลาข่ออยู่ไฮ่อยู่นานะครับ เฮาก็ถ่ายให้เห็นรอบๆข้างถาดต้มปลานะครับ ก็สิมีแนวแก้คาวนะครับพี่น้อง กึบลงไปแล้วก็ซดด้วยน้ำต้มปลา โอ้ย สุดยอดขนาด โอเค มื้อนี้เฮียก็ขออนุญาตไปกินต้มปลาก่อนเด้อพี่น้อง
นอนอยู่นาลมเย็นสบาย ไปนำอ้ายไปหา